2 นาที อืม
แสบตา
อะไรอะไร
ครับผมกราบนมัสการพระมหิตอุตตมะธรรมโมครับกับผมสามเณรวรรณกรคำมีมูลนะครับ วันนี้ได้เรื่องโลภะเจตสิกนะครับ ซึ่งโลภะเจตสิกนะครับสามารถแยกว่าคือภาวะเจตของความโลภนะครับ ซึ่งเกิดได้ของภาวะทุกคนไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยนะครับ จึงเกิดความโลภทุกอย่างนะครับ ถ้าแยกศัพท์ก็คือโลภะนะครับ คือความโลภความโลภคือไม่ว่าจะเป็นโลภอยากได้สิ่งของนะครับ การมีแฟน หรือความโลภอยากได้สอบได้ที่หนึ่งหรืออยากโลภได้อาหารกินอิ่ม
อืม อืม
อาหารสวยหรูหรือรถแพงๆหรืออยากออกข้างนอกนะครับ
อืม
ส่วนเจตสิก
มีโลภ มันมีโลภแนวบวกกับแนวลบไหมแนวบวกเป็นยังไงแนวลบเป็นยังไง
แนวบวกก็มีครับแนวบวกคือโลภอยากเรียนเก่งๆ
ความโลภ อ่า เออ
โลภอยากทำดีโลภอยากเข้าวัดครับ
เออ
ส่วนโลภไม่ดีคือหนึ่งโลภลักของขโมย
เออ
โลภอยากฆาตกรรมเขาโลภอยากยิงคน
เออ
ซึ่งอยู่ในความโลภทั้งนั้นครับผม
เออ อืมอืม
ซึ่งอยู่ที่การนำไปใช้ครับ คือทุกอย่างดีเหมือนครับ มีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ
มีข่าวพระโอนเงิน30,000นี่จัดเข้าในโลภไหมหรือว่าไม่โลภ
โลภครับผม
โลภเหรอโลภอะไรโลภอะไรโลภอยาก
โลภอยากได้เขาครับผม
โอ้
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าทุกคนไม่มีความโลภก็จะไม่เกิดเหตุนี้ครับผม ถ้าคนปฏิบัติธรรมก็จะมีความพอดีพองาม
เออ เออ
ในการโลภครับ
เออ
คือทุกอย่างก็จะไม่เกิดหรือจะไม่มีผลเสียครับ อยู่ที่ว่าผู้นำจะนำไปใช้ครับ ส่วนเจตสิกคือภาวะครับ
เออ
คือเมื่อมีภาวะเนี่ยครับ ภาวะคือความคิดที่อยากได้ ส่วนโลภะนี่คือความโลภ เมื่อเจตสิกกับโลภะมาประกอบกันเป็นโลภะเจตสิกคือภาวะของความโลภนะครับ
อืม อ่า
เมื่อนี้ก็คือจะเป็นภาวะที่เกิดว่าอย่างเช่น โลภะเจตสิกภาวะของเด็ก เด็กก็จะมีความโลภคืออยากกินขนมนะครับ
เออ เออ
อยากไปโรงเรียน อยากกลับบ้าน
เออ
อยากเล่นเกมนะครับ เมื่อ
เออ
ถึงช่วงวัยคนก็คืออยากทำงาน อยากได้แฟนที่ดี
เออ
อยากมีเงิน อยากมีทองนะครับ
เออ
ส่วนเมื่อถึงวัยแก่ก็เป็น
อยากตาย
ครับผมอยากตายก็มีครับ คือบางคนคือเบื่อแบบเบื่อโลกถามว่าเบื่อโลกคือปฏิบัติธรรมจนหมดครับหมดคือกิเลสทั้งหลายครับ
เออ เออ เออ
คือเบื่อทุกอย่างครับ ก็คือมีความเบื่ออยากไปอีกภพนึงนะครับ
เออ เออ
ส่วนคนแก่ก็คือจะเป็นพวกอยากมีเงินนะครับ อยากมีบ้าน
อืม
อยากมีความสุข อยากมีลูกหลานมาดูแลในช่วง ในยามเจ็บไข้ลำบากนะครับผมก็รวมแล้วก็โลภะเจตสิกก็คือว่าเกิดทั้งตัณหาราคะกามะนันทะครับผมก็คือทุกอย่างสามารถเกิดได้ทุกคนทุกเพศอยู่ที่ว่าทุกคนจะนำไปปฏิบัติใช้ในทางที่ดีหรือไม่ดี
อ่าสุดยอด
ครับ ครับ